โอ้โห หน้าปก โอเค ต้นเหตุผมอยากเล่น Tattle Tale มาก ใช่ Tattle Tale หรือเปล่า หรือออกเสียงผิด โอเคก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมตังทอนเด็กดีเอง วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Horror Toy เฮ้ย ไม่ใช่ดิ Horror Toy Tattle Tale ใช่หรือเปล่า <laughs> มาเริ่มเกม คือผมอยากเล่นเกม Tattle Tale นี่แหละ แต่ว่ามันไม่มีในมือถือก็เลยเจอเกมเชี่ยนี้แล้วก็มาเล่น ทุกคนน่าจะรู้นะครับ โอ้โหเกม บ้านหลังนี้อีกแล้ว ห้ามไม่ตกด้วย ไม่ตกด้วย ผมต้องไปหาค้อนอ่ะ โอ้ นี่นะครับ ตัวในมือถือมันก็จะหน้าตาเป็นแบบ เหมือนเฟอร์บี้ครับ <laughs> โอ้กูจะตายไม่ได้แล้วกูต้องเอาค้อนก่อน ผมอยากได้ค้อน โอ้ ค้อนอยู่ไหน โอ้ กูจะตายแล้วเฮ้ย ไปยังไง มันน่าจะตีโดนขากูทะลุถึงหัวใจครับทุกคนแล้วก็สลบไป game over ตายทันทีนะครับ กูมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน โอเค เปิดได้ป่ะ ไปลงไปข้างล่างดิ เออ ครับผมจะเอาค้อนอะ แต่ผมไม่มีค้อนมันดักซุ่มอยู่ มันอยู่ไหนวะ โอ้ยเหี้ยมันตกใจหมดเลยสัตว์ เออ ผมต้องเอาค้อนจากบันไดให้ได้อะ โอ้มันมาแล้วมันมาเร็วกว่าปกติเว้ยตัวเนี้ย โอ้ เข้า อื้อ แหก เอา เฮ้ย เอา ไอ้เหี้ยกลัวคอไม่ได้แล้วตัดใจแล้ว โอเคครับ ใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ไปหาโหลดกันได้นะ ผมจะ ทิ้งชื่อเกมให้อยู่นะครับ ก็ ชื่อเกมHorror Toy Horror Toy นั่นแหละ Horror Toy แล้วก็อะไรต่อไม่รู้จำชื่อไม่ได้ มันชื่ออะไรนะ Tattle Tale อะไรนะ กูเรียกไม่ถูก ลิ้นกระดกไม่ได้ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย